สวัสดีครับพี่น้องผมวีรยุทธ์ต่างใจเย็นจากวีรยุทธ์มินิสทรีนะครับวันนี้มีความยินดีที่จะนำคำหนุนใจมาแบ่งปันให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับโดยคำหนุนใจของวันนี้คือคำว่าในแต่ละวันเราควรอ่านพระคัมภีร์อย่างไรนะครับโดยอ้างอิงมาจากพระวจนะของพระเจ้าพระธรรม2ทิโมธีบทที่3ข้อที่16และก็ข้อที่17นะครับซึ่งมีใจความดังนี้ พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการแก้ไขสิ่งผิดและการอบรมในความชอบธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถและพรักพร้อมเพื่อการดีทุกอย่างพี่น้องที่รักครับพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้ามาจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ต่อตัวผู้อ่านเป็นประโยชน์ต่อตัวผู้ฟังและเป็นประโยชน์อย่างมากต่อตัวผู้ที่ทำตามพระวจนะของพระเจ้านั้นนะครับพี่น้องครับ มีอำนาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้แต่บ่อยครั้งเราก็มักจะมีคำถามขึ้นในจิตใจของเราว่า แล้วในแต่ละวันเราควรอ่านพระคัมภีร์อย่างไร วันนี้พี่น้องที่รักครับผมมีคำแนะนำที่จะมาแบ่งปัน เป็นคำแนะนำบางประการที่พี่น้องสามารถนำไปใช้นำไปปฏิบัติได้จริง อย่างแน่นอนนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าวิธีนี้ผมก็ทำอยู่นะครับพี่น้องครับไม่เพียงผมนำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องแต่ผมยังทำอยู่ในแต่ละวันของชีวิตของผมนะครับพี่น้องครับ เราควรอ่านพระคัมภีร์แบบนี้ครับคืออ่านแบบจบเป็นเล่มๆไปนะครับโดยเริ่มจากพระธรรมที่เข้าใจง่ายนั่นก็คือหนังสือมัทธิวซึ่งเป็นพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่นะครับเราสามารถเริ่มอ่านจากพระธรรมมัทธิวไปจนถึงวิวรณ์ได้นะครับพี่น้องครับผมแนะนำว่าเราไม่ควรอ่านข้ามไปแล้วก็ข้ามมานะครับพี่น้องครับ เพื่ออะไรครับเพราะว่าถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราไม่สามารถได้ใจความแบบครบถ้วนแต่ว่า มันจะได้ ข้อความแบบหรือว่าเนื้อความไม่ต่อเนื่องกันนะครับถ้าเราทำแบบนั้น ดังนั้นนะครับเราควรจะรักษาความต่อเนื่องในการอ่านพระคัมภีร์ในแต่ละวันก็คือการอ่านจบเป็นเล่มๆไปนะครับโดยเริ่มจาก พันธสัญญาใหม่นะครับพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ก็คือพระธรรมมัทธิวจนถึงพระธรรมวิวรณ์หลังจากนั้นนะครับเราค่อยไปอ่านจากพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมก็คือพระธรรมปฐมกาลจนถึงมาลาคีนะครับพี่น้องครับ เมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าในแต่ละวันนะครับเราควรอ่านอย่างน้อยวันละ1บทนะวันละ1บทนะครับบางท่านมีเวลามากนะฮะบางท่านมีเวลาก็สามารถอ่านวันละ3ถึง4บทได้นะครับ เพื่อจะได้เนื้อความที่พอสมควรในการอ่านพระคัมภีร์เราควรอ่านช้าๆไม่เร่งรีบเกินไปนะครับไม่ได้อ่านแบบ อย่างนี้นะฮะมันเร็วเกินไปนะครับหรือว่าบางคนสายตาเล็กๆอย่างนี้นะฮะผมทำเสียงแบบนี้นะครับเพราะดูว่ามันจะทำให้เรามองว่าอ่านเร็วเกินไปมันจะไม่ค่อยดีนักนะครับพี่น้องครับเราควรอ่านพระคัมภีร์ช้าๆไม่เร็วมากจนเกินไปอ่านด้วยการพินิจพิจารณาอ่านด้วยใจเชื่อฟังอ่านด้วยความเชื่อสังเกตดูว่ามีคำสอนอะไรบ้างทั้งตัวอย่างดีและตัวอย่างไม่ดีมีพระสัญญาของพระเจ้าสัญญาอะไรไว้บ้างมีข้อคิดอะไรไว้บ้างนะครับข้อไหนที่โดนใจเราเราก็ควรจะหาปากกาแดงหรือปากกาไฮไลท์นะครับมา ขีดเส้นไว้นะครับมาเน้นข้อความไว้เวลาเรากลับมาหาใหม่เราก็จะได้เจอง่ายๆหรือเราอยากใช้คำคำนั้นนะครับเป็นคำที่เตือนใจเราหนุนใจเรานะครับก็จะทำให้เราสามารถหาง่ายขึ้นนั่นเองนะครับพี่น้องครับสำหรับผมเองเนี่ยในปีนี้ ผมเริ่มอ่านพระคัมภีร์วันละ7หน้านะครับพี่น้องครับวันละ7หน้าอย่างที่ผมได้บอกพี่น้องไปในคลิปที่ผ่านมานะครับว่าผมได้เริ่มอ่านพระคัมภีร์วันละ7หน้า ก็ตกประมาณ 4-5 บทอยู่นะครับพี่น้องครับการอ่านแบบนี้เนี่ยจะทำให้ผมเนี่ยสามารถอ่านพระคัมภีร์จบได้ภายใน240 วันนะครับและพระคัมภีร์ที่ผมอยากจะแนะนำพี่น้องนะครับก็คือพี่น้องเนี่ยควรจะมีหนังสือพระคัมภีร์แบบนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าการใช้พระคัมภีร์ในโทรศัพท์ไม่ดีนะครับดีอยู่เหมือนกันเพราะมันมีประโยชน์3ด้านด้วยกันนะครับซึ่งแอปพระคัมภีร์ในโทรศัพท์นี่นะฮะ YouVersion นะครับมีประโยชน์ในการอ่านมีประโยชน์ในการฟังและมีประโยชน์ในการค้นหานะครับเราจะได้พระคัมภีร์หนุนใจในแต่ละวันนะครับแต่ว่าถ้าดีที่สุดนะครับพี่น้องครับผมแนะนำให้พี่น้องอ่านพระคัมภีร์จาก เรียกว่า paper นะครับหรือว่าหนังสือพระคัมภีร์แบบนี้เพื่ออะไรครับ 1. ถนอมสายตา 2. นะครับไม่ต้องชาร์จแบตนะครับพระคัมภีร์แบบนี้นะครับและ 3. นะครับทำให้เราสามารถขีดเขียนข้อความใดๆเนี่ยลงไปนะครับในโทรศัพท์เราก็สามารถทำได้แต่ว่ามันโอกาสแบบนั้นเนี่ยมันน้อยนะครับแต่ถ้าเราทำแบบนี้ ยิ่งเราอ่านยิ่งเราเขียนนะสิ่งที่ ข้อคิดจดจำอะไรต่างๆเนี่ยเราจะทำให้เราเนี่ยสามารถอ่านได้ นะเขียนได้แล้วก็จำได้ง่ายนะครับดังนั้นพี่น้องครับผมขอแนะนำให้พี่น้องนะครับซื้อพระคัมภีร์ที่เป็นหนังสือแบบนี้หนังสือจริงๆนะครับซึ่งจะทำให้เราอ่านได้ดีกว่านะในโทรศัพท์นะครับ ดังนั้นนะครับในแต่ละวันเนี่ยเราควรที่จะอุทิศเวลาเราควรจัดเวลาในการอ่านพระคัมภีร์นะครับไม่ว่าเราจะสะดวกนะฮะตอนเช้าตอนเที่ยงหรือตอนเย็นบางคนทำงานไปเช้าเย็นกลับนะครับก็อาจจะต้องหาเวลาระหว่างวันนะกินข้าวเที่ยงเสร็จปุ๊บก็หยิบพระคัมภีร์ขึ้นมาอ่านนะครับ2หน้าถ้าเราอ่าน7หน้าก็อ่านเช้า2เที่ยง2เย็น2นะครับก็ได้6หน้านะครับก่อนนอนอีกสักหน้าก็จะได้7หน้าพอดีนะครับอย่างน้อยๆควรอ่านนะครับพี่น้องควรอ่านนะฮะ เพราะอะไรครับเพื่อว่าเราจะไม่ต้อง หยุดที่จะเติบโตกับพระเจ้า แต่เราจะเติบโตอยู่เรื่อยๆเติบโตเรื่อยๆและติดตามพระเจ้าตลอดชีวิตของเราตลอดเวลานะครับ เพื่อเราจะได้ รู้จักพระเจ้ารู้เรื่องพระเจ้ารู้ว่าพระเจ้าหมายใจหมายปองสิ่งใดในชีวิตของเราและเพื่อให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของพี่น้องนะครับดังนั้นขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรและขอหนุนใจพี่น้องที่จะจัดเวลาในการอ่านพระคัมภีร์ในแต่ละวันอ่านในแต่ละวันอย่างไรก็คืออ่านจบเป็นเล่มๆไปนะครับอ่านจบเป็นเล่มๆนะฮะแล้วก็เขียนไว้บันทึกไว้ทำสถิติไว้นะครับเพื่ออะไรครับความภูมิใจก็จะได้เกิดขึ้นนะว่าเราสามารถอ่านพระคัมภีร์จบเล่มได้ใน1ปีนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและการสนับสนุนวีรยุทธ์มินิสทรีนะครับขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับอย่าลืมนะฮะฝากกดแชร์ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ คลิปดีๆเช่นนี้ด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ